สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนน้องท่อง
สบายดีจ้าปลาลุงบัดนี้เฮาลุงป้า
สบาย
อืม
เฮาก็สิลงทางไข่มดแดงนอกพวัน
วันนี้ <laughs> มื้อนี้ลงมาหากินพี่น้องเลย เออ ลงมาหาทางไข่มดแดงว่าซั่น ว่าน้องพรเพิ่นเว้าว่านี่ว่าไข่มดแดงแถวนี้ มัน ดูไอ้ ไข่มันใหญ่แล้ว เนาะสิลองมามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยหาไข่มดแดงไปก่อยกินตอนเที่ยงเลย
เลย
โอเคมาก็ไอติมแน่
ไอติมสบายดีไหม
อืม
อ้าวสบายดีเลย
<laughs> แล้วก็สิลงมาหาน้องพรน่ะป้าน้องพรไปนำ
สูงแหงดิ
โอเคแล้วยังไปไม่พอเนี่ย
น้อยๆผักขั่วขั่วหมูลงมาให้
พอซี
ฝากหัวหมูหัวสินหมูลงให้พอกับน้องพรบ่
เลย เลย
กลับไปสั่งเขา
แล้วก็ข้าวแห้ง
เขาแห้งมาให้เป็ดเพิ่น
โทมักใหญ่นะ
เออโอเคไปกันวันนี้พี่น้อง น้องพรพาไป
สวัสดีลุงป้านา
อย่า
ไปน้ำหนา
น้องทองเลยทองสบายดียินที่บอกทองสบายดีเนี่ยสบายดีพี่น้อง
พ่อ
ไม่ยังเห็น
เขาไม่ดงนี่บ่ โอ้ โอ้ <coughs> เดี๋ยวเราก็เอาถ่านออกมาให้เด้ เด้
เพราะ
ถ่านเรา
ขั่วขั่วหมูเรื่องเงินได้กับข้าวแห้งไม่หน่อยค่ะขั่วหมูมาให้ฉันอยากเข้าไปกินเด้อ
เป็นเงินนี่เด้
มากับพวนไอติม
ป้าโทษอยู่ไหนไปไปไอติมไป
บ่ฮ้อนบ่พ่อ
ซ้ำซ้ำงูเนาะซ้ำหนูอยู่ในหูพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวซื้อไปไปหาใครใครมาแดงก่อน เด้อเอาขวหมูไม่หน่อยฝากมาอยู่อยู่ในเฮือนนั่นแหละ อยู่ในแอบหน่อย อ๋อตัวนี้มันใหม่บ่เบิดเนาะนี่เราก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสอบไปเด้อ น้ำแห้งพี่น้องเอ้ยเนี่ย
จะแม่มันละก
เอาลงซะ
มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูก่อน บ่ได้ดอก แล้วก็สิลง
โอ้ยบนข้างเลยแตกมันใหญ่
แง่เบิ่ง มันยังมีแม่อยู่เนาะพวน
นี่แล้วให้ใหญ่ขนาดโอ้ยจะได้เด่นเนี่ย
<laughs> กระตามัน ได้บ่พวน เออ ห่างไปเผื่อมันได้ลายเนาะพวนเนาะ นี่พวนทางใหญ่ๆนี่พวนนี่ เอาทางน่ะเด็ดทางในผู้ บ้านนี้พวนเราก็สิทางเอาหางใหญ่ๆด้วยจ้า หางใหญ่ๆเนาะพวนจักมีบ่มีบ่ไข่ ว้ายหมดชมครบหนา โอ้บักใหญ่ๆนะ ธรรมชาติก็ยังร้อนๆคือเก่าเลยเนาะพวนเนาะเวลาตอนแรงๆแล้วมันหนาวๆนะ
ทางไหนช่องพอด
พวนลงสื่อ ป้าหางบักใหญ่พวน
เห็นบ่เนี่ย
นี่แหละทางเทิงบัว
เต็มเบิด
โอ้ยหมดแดงครบเบิดเลย
เอาเอาไข่บ่
โอ้ยตกมาเบิดอีกแล้ว
สิได้เด้
อ้อไข่ ลายให้เลย ป้าวเหี่ยเบิดเลย
มันเหี่ยหมดละ ตาย
ไข่มดแดงย่ามนี่มันก็อยากอยู่สูงแน่เนาะพวนเนาะ ตัวต่ำเขาเอาไปแล้วเลยจะตัวสูง แง่หังหลุมต่อ หังหาวๆมันก็ยังมีแม่อยู่เนาะพวนเนาะ นี่บ่ ยังพอเห็นไข่มันครับ
ห่างแล้วพอเลย ห่างแล้ว
พอแล้วก็ย่างไปทางพุ่นและย่างหาไข่มดแดงหาพวนพวนเราก็เป็นคนถังน้องทองมาเป็นมือกล่องพวนเลยจ้า ลงมากับพวนอีกแล้วลงมาลุมพี่แหละพี่น้อง เนี่ยติมมาหอดชวนตัวพี่ละติม โอ้พรก็หาไข่มดแดงหาพวนอยู่ลุมบนเลยพวนเราสิเป็นคนถังน้องไอติมก็เป็นคนถือขุ น้องทองก็เป็นเป็นมือกล่องให้พวน เฮาก็เลาะขึ้นทางเทิงต่อด้วยจ้าทางเทิงเลาะขึ้นพี่แหละ ย่างไปก่อนเลยพวนกับไอติมกัน โหเลาะทางบนละพวนกัน เลาะหาไข่มดแดงอยู่ หลายหลายเถอะไข่มดแดงเห็นลายหั่งอยู่แต่มันอยู่สูงพี่น้องเลย อยู่สูงอยู่สูง มันก็อยู่เทิงอยู่สูงไปไหมก็มี อยู่เทิงสูงก็มี บ้านนี้เฮาก็สิเลาะลงไปห้วยตอนนั้นพวนเนาะ เลาะทางห้วยแหละ พอเราลงไปห้วยแหละ
โอ้โหใจเราคนที่บ่เห็นเรา
พูดอยู่หลุมพูด
โอ้สวยเลย เอาแล้วสิ
เฮาก็เลาะตามห้วยเลยจ้า เลาะตามห้วยลงมาห้วยเลย ลายบ่ปลาซิว เขตอนตอนมาสะเขียดก็ไม่น้อยเพราะว่าลายแล้วเขียดแต้วขี้หินนี่แกะแล้วก็ดองนี่เขียดนะ
ยังไงครับพี่
ปลาซิวลายเนาะ ไม่อย่างไปจนหอดพี่ เพื่อสิหาได้ไข่มดแดงกันเนาะพ่อวัน
เยอะคือของเหม็น โอ้ยหลาย
เพื่อสิหาห้างได้ ก็เมื่อยเลย นี่เราคือไปได้กระหอดเฮือนเลยนี่
ได้ป่ะ
บัดนี้เฮาก็เลาะขึ้นมาทางเทิงต่อ ไอติมตามหลังพวันอยู่ ป้าเลาะตั้งแต่ลงไปหอดภูขึ้นมาหอดพี่เนาะพวันเนาะ ขึ้นมาหอดน้องพรเลย น้ำท่านนี่ก็อยากบกกันเนาะพวันเนาะพวันมองนี่บ่พวันเอาเต่า
แม่น
แถวนี้แหละเนาะ
น้องโพด
นี่ป่ะ
ดูไม่ยังอยู่
เอาพามากับไปเลยเนาะพวัน พาอย่างไปเลย น้ำกระบกเลย
ทางพักผ่อนกันพี่น้องเอ้ย
พอเราไปทางไข่มดแดงขา
อยู่ในห่ม หลวงพ่อยังลุยต่ออยู่พุ่นไปเข้าไปพุ่น
นกยังเรือก็เก่าพวันสามตัว
ได้ น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้ใช้เบิ่งเนาะ หลายเติบอยู่มีไข่มีไข่ใหญ่ๆ วันใส่น้ำบ่ใส่น้ำมันบ่ไหวแม่มันหลายหลาย
กัดมือ
ไปลุยต่อ
พวันเราสีกล่องว่า
โอ้ได้บ่ล่ะ
ได้บ่พวัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมากงให้ไหม
เออจะตรงมั้ยมาลงมาแล้วก็มาคุยกัน
แล้วว่ามัน แล้วว่ามันหมุนเด้อพร
ลงมาเลย
โอ้ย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 
เออ
ตกปะเลย
พอแล้วก็จับเอา
ให้จิ้มหัว
เจ้าขึ้นอีกขึ้นอีก
บิ๊ก
เอาลงมา เออเออ
ขึ้นไปอีก
ได้บ่ล่ะ
ขึ้นไป อ้า
มันบ่ฮักดอกพอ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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า มันสวดแล้วพวัน
มันซื้อมันซื้อแบบนี้กับใครกับบ่ลงถือกันอีกแล้ว อ่ะ
นี่มันแมวซะ
เนี่ยมึงก้อนพวันเอ่ย
อ่ะ
ว้า
เนี่ยเอาให้พี่พอน เอามีดตัดตัด
ปลายปลายมันอ่อนอ่ะปลายมันอ่อนพดเนาะพวันเนาะ บัดนี้พวันเราก็สิกงห้างหมดแดงเลยจ้า ได้บ่พวัน โอ้ยากเนาะ ไม่ได้เลย หมุนเละเลย
บ่มีหดแม่บ่มีหดแม่
ได้บ่พวัน
ตายตาย
งามันอ่อนพดเนาะพวันเนาะ โอ้ยปลายพอ
โอ้หลายตัวนี้
มีสายปลา
หมาแค่นี้ จิตหมา พอนยาน
แล้วอย่างใช่ปะ
เรียนเป็นบุกหลังแล้วเรายาน อ้าว โอ้ยอยู่หลัง
ก็ได้หลายแต่ดอกวันเนาะ
มันมีบ่ในหลังหมูพร บ่ ยังบ่ได้กิน
โอ้ฟังคักเลย
เบิด บัดนี้พวันเราก็ที่เทใส่ขู่เลยจ้าป้าหลายจำนวนวันหัง
อ่าพี่น้องเนี่ย ไปหักบัวใหญ่ไปเลย พอพอ
หลายอยู่
อ่ะมาหอดเทือนพี่น้องได้เครื่องถ้วยพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิตุน เพราะว่าก็สิตุนใส่ไข่ให้เด็กๆคนกินเนี่ย อืม ซ้ำนี่ก็ซื้อประมาณสามสิบพันนะพี่น้องเอ้ย ร้อยร้อยร้อยกว่าบาทได้กันซ้ำนี่นะ โอเค นี่ ไข่พอวันมัน เอาน้ำใส่เนี่ยบ่มีแป้งพี่น้องเอ้ยคันเอาแป้ง คันมีแป้งมันบ่เป็นจังซี่ดอก หมดแม่ก็ออกหมดอันนี้ก็เอาผสมกันก็โอเคบ่เป็นหยัง
ถูกแล้ว
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนอ่ะหลวงพ่อหลวงทองลา
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งฝากช่องผู้วัน tks นะจ้าอย่าขวางโฆษณาด้วยจ้าคลิปหน้าเจอกันจ้าบ๊ายบาย
ขอบใจทุกแรงทุกเว้นพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน